คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่ 45 นะเจ้าค่ะ การช่วยเหลือโดยไม่ยึดติดนั้นเป็นแบบไหน และดียังไงหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังแล้วก็ค่อยๆพิจารณาตามให้เห็นตามเข้าใจตาม เมื่อเห็นตามเข้าใจตามได้ถูกต้องแล้ว จึงจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง แล้วเมื่อประพฤติปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง จึงจะเกิดผลอย่างแท้จริง ให้ลูกหรือบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตามทั้งหลาย ได้กระจ่างแจ้งรู้ตามเข้าใจตาม พระยาธรรมเอ่ย มันก็เป็นเรื่องยาก ที่คนเรานั้นทำความดีแล้วจะไม่ยึดติด มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่คนเรานั้นทำสิ่งใดไป ก็มักจะยึดในความดีในสิ่งที่ตนได้ทำไป มันก็เป็นเรื่องปกติ ที่จิตดวงใดดวงหนึ่ง ได้ช่วยเหลือจิตอีกดวงหนึ่ง หรือได้ทำการช่วยเหลืออะไรก็ตามความดีใดก็ตาม จิตดวงนั้น ก็ย่อมจะรู้สึก ยึดถือในความดีในสิ่งที่ตนได้ทำเป็นธรรมดา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เรามาแบ่งแยกเป็น3ลำดับเช่นนี้ก็แล้วกันนะ ลำดับที่หนึ่งก็คือ ไม่รู้จักทำความดีไม่ช่วยเหลือใคร ไม่สนใจใครเลย อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเช่นนี้ ไม่ควรปล่อยตนให้เป็นกลุ่มคนในระดับนี้ ส่วนกลุ่มคนในระดับที่สอง ก็คือบุคคล ผู้ที่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น หยิบยื่นมือเข้าช่วย เมื่อเห็นบุคคลหรือสิ่งใดที่ควรช่วยเหลือ ตนก็จะช่วยเหลือตามกำลังที่ตนมีอยู่พอจะช่วยและทำได้ แล้วก็จะมีความรู้สึก ยินดีภาคภูมิใจ เรียกว่าปริติยินดีในบุญนั้นด้วย แล้วก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำได้ช่วยเหลือ รู้สึกว่าตนได้ทำความดีนั้นแล้ว และความปริติยินดีความภาคภูมิใจนั้น ก็เลยกลับกลายมาเป็นความยึดติด ยึดดีถือดีในสิ่งที่เราทำแต่การยึดดีถือดีในสิ่งที่ทำนั้น บางครั้งก็เป็นกำลังใจในการ ที่เราจะต้องทำความดีต่อไป ก็ถือว่ามีความดีอยู่ เพียงแต่ยังไม่ใช่ความดี ที่สูงสุดเท่านั้น พระยาธรรมเอ่ย และกลุ่มคนในระดับที่สามก็คือ กลุ่มคนที่รู้และเข้าใจแล้วว่าการทำความดีนั้น เราทำไปเพื่อตัวของเราเอง ทำเพื่อสั่งสมความดีของเราเอง ทำเพื่อละอัตตาตัวตนความลุ่มหลงความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆทั้งหลายของเราเอง ทำดีมากเพียงใด ประโยชน์ก็ย่อมจะก่อเกิดขึ้นแก่เราได้มากเพียงนั้น จิตใจของเราจะเบาสบายการเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น นั่นคือความดีอันสูงสุดแก่เรา และการช่วยเหลือโดยไม่ยึดติด ไม่ต้อง ไปยึดไปถือไปตามอะไรทั้งหมดเมื่อเราได้ทำเหตุที่ดีแล้วก็แล้วไป จิตของเราจะเบาสบายกลุ่มคนในระดับที่สามนี้ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มคน ที่ทำความดีด้วยสติปัญญาแล้ว และทำดีด้วยความรู้ตื่นแล้ว ฉะนั้นแบ่งแยกการ ทำความดีหรือกลุ่มคนไว้เป็นสามประการสามขั้นเช่นนี้ และลูกก็จงพิจารณาว่า ตัวของตนนั้นอยู่ในระดับใด อยู่ในระดับที่หนึ่งอยู่ ก็ควรปรับสภาวะของตนให้สูงขึ้นดีขึ้น ให้รู้จักทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นบ้างก็จะถือว่าเป็นบารมีของตน เมื่อตนนั้น อยู่ในระดับที่สองตนก็ควรที่จะพิจารณา และฝึกฝนตน ให้ตนนั้นทำดีและอยู่เหนือความยึดถือในความดีด้วย ตนก็จะได้ทำความดี ในระดับที่สูงขึ้นไปละเอียดขึ้นไป และจิตใจของตนก็จะเบาสบาย เมื่อตนอยู่ในประการที่สามอยู่แล้ว ก็ถือว่าดีแล้ว ที่รู้และเข้าใจในเหตุของการทำความดี ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยเมื่อแบ่งแยกเป็นทั้งสามประการเช่นนี้แล้ว ลูกก็จง พิจารณาเช่นนี้เถิดว่า ประโยชน์ของการไม่ยึดติดในการช่วยเหลือผู้อื่นหรือในการทำความดีนั้น มีอะไรบ้างและเป็นแบบไหน พระยาธรรมเอ่ย ประการที่หนึ่ง ก็คือประโยชน์ของมันนั้น จะช่วยทำให้เราได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างออกไป โดยไม่มีความยึดดีถือดีไม่มีความ เป็นตัวตนหรือไม่ทำให้เราต้องแบกรับอะไรลูก ก็ถ้าเราได้ทานออกไป ก็เท่ากับว่าเราได้สละได้ละในสิ่งนั้นทั้งทานอภัยทานช่วยเหลือด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถหรือสิ่งของเข้าของก็เช่นเดียวกันลูก เราได้ทานสิ่งเหล่านั้นออกไปเป็นผู้ให้แล้วก็ให้ไป ไม่ยึดดีถือดีถือว่าเราไม่ไปติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะได้มาด้วยนิพพานสมบัติแต่จะไม่ได้มาด้วยเพียงแค่สวรรค์สมบัติ การยึดดีถือดียึดในสิ่งที่เราทำอยู่ถึงแม้จะดีแต่เราจะได้มาด้วยเพียงแค่สวรรค์สมบัติเท่านั้นลูก และเราก็ไม่ต้องแบกรับอะไรไว้ให้มันเหนื่อยให้มันหนักในสิ่งที่เราทำ ทำแล้วสบายใจทำไปแล้วเรานี้โล่งโปร่งเบาสบาย ไม่ยึดถือและแบกรับอะไรย่อมเป็นการทำความดีที่ดีที่สุดเป็นอานิสงส์ที่สมบูรณ์ที่สุดได้มาด้วยนิพพานสมบัติลูกเอ๋ย ต่อไปประการที่สอง ทำให้เรานี้ทำไปแล้วไม่ต้อง มาเป็นทุกข์หรือว่าเป็นกังวล กับสิ่งที่เราทำนั่น ก็คือ ทำไปแล้วก็ไม่ต้องไปตามคิดตามหวังตามปรารถนาตามให้มันเป็นเช่นนั้นไม่เป็นเช่นนี้ แล้วก็ทำให้เรานี้ ตั้งเงื่อนไขในสิ่งที่ทำให้เราจะต้องมาเป็นทุกข์ตามอีก ลูกทั้งหลาย การที่เราได้ทำความดีหรือช่วยเหลือใครไปก็ตามลูก ทำแล้วทำเลยทำไปแล้วไม่ตั้งเงื่อนไขไม่ติดตามไม่คาดหวัง เป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจลูก เพราะเรามีเพียงแค่หน้าที่ทำเหตุที่ดี ทำแล้วก็จบที่เราแล้ว ส่วนบุคคลผู้ได้รับจะเป็นเช่นไรก็เรื่องของเขา ความดีของเราได้ทำแล้วลูก เพราะความดีที่ทำไป โดยปราศจากความหวังหรือปราศจากเงื่อนไขต่างๆย่อมเป็นความดีที่จะทำให้เรา สมบูรณ์ในความดีแต่ความดีที่ทำไปด้วยเงื่อนไข ด้วยการติดตามผลและหวังผลอยู่ย่อมจะส่งผลทำให้เราเป็นทุกข์ ฉะนั้นการทำความดีก็ทำไป ไม่ต้องติดตามผลไม่ต้องหวังผลและมีเงื่อนไขอะไรลูก เราจะได้ไม่ทุกข์ เราจะได้อยู่เหนือความดีเหล่านั้น ทำความดีได้มากเพียงใดเราก็สบายใจอยู่ดีไม่ต้องมาแบกรับทับถมตนเองตัดพ้อหรือท้อใจในภายหลัง เราก็ทำเช่นนี้อย่างนี้แหละลูกทุกอย่างก็ย่อมจะดีไป ต่อไปประการที่สาม ทำให้การทำความดีของเรานั้นบริสุทธิ์และไม่ต้องมีสิ่งทอน คือการที่ถ้าหากว่าเรา ทำความดีไปแล้วนั้น เราไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรทั้งหมดไม่มีความยึดติดยึดถือในความดี ก็เท่ากับความดีที่เราทำไป มันไม่มีอะไรทอนขึ้นมา ความดีนั้นไม่มีอะไรเจือปนแปดเปื้อน ทำให้มัวหมองหรือเศร้าหมอง ทั้งเราทั้งบุคคลผู้รับ ความดีของเรานั้นก็เลยเป็นความดีที่บริสุทธิ์ เป็นความดีที่ไม่มีอะไรตัดรอนให้ต้องมีตัวทอนกลับมา เพราะการที่ถ้าหากว่าเราทำความดีแล้ว เราไม่แล้วนะลูก มันอาจจะทำให้เราไปทอนบุญในภายหลัง ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวทำให้ผู้ได้รับการช่วยเหลือขุ่นมัว มันก็จะทำให้ความดีของเรานั้นไม่บริสุทธิ์ลูกเอ๋ย ฉะนั้นจงทำความดีไป อย่าให้มันมีตัวทอนอย่าให้มันมีสิ่งมาตัดรอน ความดีของเราจะได้บริสุทธิ์ พระยาธรรมเอ๋ย ต่อไป ประการที่สี่ ทำให้เราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริงแม้แต่ความดีเราก็ยังอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น เพราะบุคคลผู้จะถึงซึ่งนิพพานสมบัติหรือหลุดพ้นนั้น ต้องละต่อการทำความชั่ว และต้องทำความดี และทำความดี ให้ยกดวงจิตของตนให้สูงขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นชำระให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น สูงสุดแล้วก็ไม่ควรยึดถือในความดีด้วย ไม่ยึดทั้งดีทั้งชั่ว เห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้ละชั่วก็ละไปไม่ได้ยึดถือว่าตนนั้นดีแล้วจึงละชั่วได้ ทำดีก็ทำไปไม่ได้ยึดถือว่าตนนั้นดีนักดีหนาอย่างโน้นอย่างนี้ อยู่เหนือความดีคลายความยึดติดทั้งหมด จึงถึงซึ่งนิพพานได้ลูกบุคคลผู้ยังติดดีอยู่ก็ย่อมจะอยู่ในวัฏสงสาร ติดอยู่ในภูมิที่ดีอยู่เท่านั้นแหละลูก ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จะได้ประโยชน์อันสูงสุดจากการสลายการทำความดีการช่วยเหลือ สลายไม่ยึดถือยึดมั่นยึดติด ด้วยการได้มาด้วยนิพพานสมบัติอันนี้แหละลูกสูงสุดแห่งการทำความดี ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ประโยชน์จากการทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ยึดถือนั้นมีมากมาย ชำระตัวตนขัดเกลากิเลสตัณหาในตัวของเรา ทำให้เราไม่ยึดตัวยึดตนยึดของของตนทำให้เราไม่ยึดดีถือดี ทำให้เรานั้นไม่ต้องไปคาดหวังตั้งแง่ ไม่ต้องเป็นตั้งเงื่อนไขอะไร ให้เราต้องกลับกลายมาเป็นทุกข์เมื่อเราได้ทำความดีและช่วยเหลือใครไป ทำให้เรานี้ไม่ต้องมาขุ่นมัวในจิตใจทุกข์ใจ ทอนบุญทำให้บุญของเราไม่บริสุทธิ์ ทำให้เรานี้สามารถอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแท้จริงแม้แต่ความดี สลายทุกสิ่งเข้าสู่ความหลุดพ้นความว่างเปล่าเข้าถึงมรรคผลพระนิพพาน นี่ไงลูก ประโยชน์อันสูงสุดย่อมก่อเกิดขึ้นแก่ลูกอยู่แล้ว เมื่อทำดีโดยไม่ยึดดีถือดี ย่อมไม่เป็นทุกข์เช่นนี้และย่อมไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ย่อมไม่ไปติดอยู่ใน จุดใดจุดหนึ่งมุมใดมุมหนึ่งในวัฏสงสารนี้ เพราะตราบใดก็ตาม เมื่อเรายังไม่พ้นวัฏสงสาร เราก็จะยังคงทุกข์ในรูปแบบที่เราเป็นแม้จะเกิดเป็นเทวดา ผู้สูงส่ง เสวยสุขอยู่ในวิมานแก้ววิมานทอง เราก็ยังคงมีทุกข์ในแบบของเราสุดท้ายบุญหมด เราก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นลูกทั้งหลาย วิธีเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นทุกข์ได้ก็คือ การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร และการที่เราจะหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เราก็ต้องเริ่มต้นจากการ รู้จักทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น และฝึกฝนตน ให้ตนนั้นละจากการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นละจากการยึดติดนะลูกไม่ใช่ละจากการทำไปสักแต่ว่าทำไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จึงถือว่าเรา เป็นผู้ที่สร้างความดีเพื่อสลายอัตตาตัวตน สลายความยึดติดยึดมั่นถือมั่นยึดดีทั้งหลาย และเราจึงจะสามารถเข้าถึงมรรคผลพระนิพพานได้ ประโยชน์สูงสุดในการทำดีไม่ยึดดี ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ยึดถือจะทำให้ได้มาด้วยนิพพานสมบัติเช่นนี้ละพระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจกระจ่างแจ้งแล้วสินะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการทำดีช่วยเหลือผู้อื่นแต่ยังยึดดีถือดีอยู่จะได้มาด้วยสวรรค์สมบัติเท่านั้น และจะยังทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็จะยังไม่พ้นทุกข์อยู่ แล้วก็การที่ถ้าหากว่าเราช่วยเหลือหรือทำความดี กับใครไปความดีอะไรก็ตาม เราไม่ยึดถือไม่แบกรับในความดีเหล่านั้น จะทำให้เราได้มาด้วยนิพพานสมบัติ เพราะเราสามารถสลายอัตตาตัวตนและเงื่อนไขแห่งทุกข์ทั้งหลาย แม้ความดีเราก็ยังอยู่เหนือ เราก็ย่อมสามารถจะพ้นทุกข์ได้ หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพานได้ ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้ แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ จะมุ่งมั่นตั้งใจทำความดี เว้นต่อการทำความชั่ว และจะฝึกฝนให้อยู่เหนือการยึดดีถือดีด้วย เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้เข้าถึงนิพพาน พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ